เล่นเนี่ยได้เลย อ่าในเวลาตุ๊แต่อ่ะโน อ่าพอเรียกแต่ต้องโน อ่านะครับโมหกอ่าหมุนตั้งนะครับหมุนหนึ่งตีนะครับถ้าตีโดนนะครับตีโดน แล้วก็ลูกไปหมุนแล้วก็ หลงช้ากว่านะครับก็ถือว่าชนะแต่ถ้าตีไม่โดนเนี่ยถือว่าแพ้นะครับ แล้วก็จะสลับกันนะครับสลับกัน อ่าหมุนตั้งนะครับ อ่า ตีนะไม่โดนนะครับอ่าไม่โดน อ่าคนที่ใส่หมวกขาวตีโดนนะครับแต่ลูกหมุนเป็นไงครับ ครับตี ตีนะครับ อ่าดูนะครับดูคู่ที่ตะวันออกนะครับ อ่าของใครหยุดก่อนแพ้นะครับ อ่าฝั่งปสุตาหมุนหยุดก่อนแพ้นะครับฝั่งแบบ อ่าหมุนเสร็จแล้วนะครับ อ่านะครับ หมุน เอาละครับคงจะอ่าพอเพียงเท่านี้นะครับขอเชิญนักกีฬานะครับมาที่ อ่ากองในการนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ อ่า แสดงนะครับการจบ ของการเล่นลูก